สวัสดีครับวันนี้ใส่ แมส Star Wars นะฮะ เห็นว่า Star Wars นั่นหมายความว่าเรา มนุษยชาติมีสงครามอยู่ตลอดเวลานะครับ แม้กระทั่งย้ายไปอยู่ดวงดาวก็ยังมีสงครามดวงดาว นะ ดังนั้น งานของผมที่บอกว่า เป็นงานสงครามการเงิน ก็คงไม่เคอะเขินอะไรนะฮะเพราะว่า โลกนี้มันอยู่ ทำสงครามกันตลอดเวลานะครับ สงครามการเงิน ที่ประเทศไทย จะขอแชร์ นะฮะ ตลาดโลก มีสกุลเงินของไทยบ้าง เป็นดิจิตอลบาท เงิน CBDC ไทยนั่นเองนะครับ เรากำลังดีใจกับ เงิน decentralized แต่ผมจะเชิญชวนท่านมาเป็น centralized เองนะครับ ดีกว่านะครับ การเป็น centralized เป็นเรื่องที่ ประชาชนยุคนี้คงจะต้องตกใจอ่ะเพราะว่ากำลังตื่นเต้นกับ เป็น decentralized นั่นเองนะฮะ ทำอย่างไรจะหาเงินจาก ความต่าง นะฮะ ก็พยายามหากัน ในคริปโต ในบิตคอย ในหุ้นมันไม่พอแล้ว มาต้องมาเล่นโลกคริปโตกัน นะโดยมีบิตคอยเป็นพระเอก แกนหลัก เด็กรุ่นใหม่ก็พยายามมาหาที่นี่ นะ แล้วก็มีการเทรดกัน นะ เป็น forex แต่ของผมมันเป็นอีกทางหนึ่งทางเลือกหนึ่งนะฮะก็ถือว่าเป็นการเงินอีกชนิดหนึ่งทางเลือกหนึ่ง เป็นการเงิน ที่ท่านก็ลงทุนเหมือนกันแต่ลงทุนต่ำไม่สูงลงทุนต่ำ แต่ผลที่ได้โอ้โหมหาศาลเลยนะครับ ผลที่ได้มหาศาลคือ12ล้าน ถ้า12ล้านท่านก็ต้องไปลงทุนต่ออีกใน12ล้านทำอย่างไรจะให้มัน มั่งคั่งยิ่งใหญ่ ในเงิน12ล้านผมก็ให้ มีรายละเอียดให้แล้ว เมื่อมาอยู่ใกล้ๆอยู่จุดไซต์งานนี่มีการก่อสร้างนี่ก็เลย พูดต่อซะเลยนะ ว่าประชาชนเนี่ยให้เงิน จำนวนล้านที่4ล้านที่4ที่5เป็นเงิน R&D นะฮะ แล้วก็ไปทำสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆมันก็รวมทั้งเงินลงทุนก่อสร้างต่างๆซึ่งปกติแล้ว ราชการใช่ไหมฮะ อันนี้เป็นศูนย์ราชการประมูลเสร็จแล้วก็ จะมีอยู่เจ้าผูกขาด ในการก่อสร้างอ่ะประมูลได้กันไม่กี่เจ้าหมุนเวียนกันอยู่นั่นแหละผูกขาดกัน แต่คราวนี้จะไม่แล้ว นะ ประชาชน จะมาทำเองนั่นหมายว่าคนแรงงานก่อสร้างเนี่ย นะคนแรงงานก่อสร้าง ทั้งวิศวกรทั้งคนแรงงานอ่ะทำงานจนรู้งานแล้วอ่ะ นะก็มารวมกันได้ มารวมกันนะจัด ในนามของประชาชนไทยมหาอำนาจนะมารวมกัน รับเหมาก่อสร้างได้เหมือนกันนะ ไอ้ส่วนเจ้าที่มีชื่อหลายๆที่มีชื่อประจำ อยู่แล้วนะได้อยู่เป็นประจำเนี่ย นะ เราก็จะขึ้น list ว่าพวกนี้ได้มาเยอะแล้วรวยมาเยอะแล้ว นะ ให้ชาวบ้านคราวนี้ชาวบ้านก็เข้าชื่อกันเลยครับชาวบ้านคือชาวบ้านจริงๆนะชาวบ้านจริงๆเลยแต่ได้สิทธิ์ คนละ 4-5 ล้านเนี่ยได้สิทธิ์อยู่แล้วเอา 4-5 ล้านเนี่ย เอาล้านที่5เนี่ยเป็นล้านที่เราลงทุนมาลงทุนกับ การก่อสร้างรับเหมาก่อสร้างของรัฐซึ่งจะต้องสร้างถึง20 เมืองอ่ะ เฉพาะในประเทศไทย20 เมืองนะเนี่ยก็ตั้ง20 บริษัทยังได้เลยมารับ แทนได้บริษัทหน้าเก่าๆนะเพราะพวกนี้ถือว่ารวยแล้ว พอได้แล้ว รู้จักพอรู้จักแบ่งปันกันมั่งถ้าไม่พอไม่แบ่งปันนี่ก็เรียกว่าไม่มีความเป็นมนุษย์แล้วนะฮะไม่มีความเป็นมนุษย์ เพราะนั้น หลักการปกครองด้วยมนุษย์ ใช้หลักมนุษยธรรมเนี่ยมันก็ต้องแบ่งกันละนะ ต้องแบ่งกันนะเอาละก็คงไม่ใช่ปัญหานะไอ้เรื่องอย่างนี้ คือท่านก็ได้ไปเยอะแล้วพวก หน้าเดิมๆอ่ะ คราวนี้ประชาชนอ่ะเขาเกิดใหม่แล้วต้องสร้างเมืองถึง20 เมือง ประชาชนก็มาเข้าชื่อ เข้าหุ้นบริษัทรับเหมาก่อสร้าง ของรัฐเนี่ยสร้าง20รัฐ20 บริษัท เนี่ย รับเหมาก่อสร้างเนี่ยทีนี้ วิศวกร คนงานอะไรที่รู้เรื่องโฟร์แมนหรืออะไรที่รู้เรื่องเนี่ยท่านก็ มาติวกันหน่อยมานั่นมาเพิ่มทักษะกันหน่อย นะ เพิ่มทหารที่ผมรับ1 ล้านนายอ่ะ นะใครที่เป็นวิศวกรก็มาสมัครเป็นทหารได้ทหารวิศวกร นะฮะ ทหารเพื่อการสร้างมีได้หลายสาขาเพราะเราต้องการทหารมาฝึกวินัยทุกๆสาขาเลย ดังนั้นทุกสาขามาสมัครเป็นทหารได้นะครับ นะเราต้องการ1 ล้านนายมาสมัครเป็นทหารไซเบอร์นะ ได้สิทธิ์ได้อะไรเยอะแยะมากมายนะท่านก็ได้แล้วก็เปิดเป็นบริษัทรับเหมาได้เลยนะครับเป็นอย่างนี้นะฮะ ฝึกวินัยกันฝึกทีมงานอ่ะพูดง่าย ฝึก skill ฝึกทีมงานสมมติท่านเป็นวิศวกรนะ รู้เรื่องดีแล้วอย่างเงี้ย อันนี้ก็ฝึก เอารับคนไทยเนี่ยแหละ คนงานทั้งหลาย หรือวิศวกรด้วยกันเนี่ย มีเก่งบ้างไม่เก่งบ้างเนี่ยก็รับเข้ามาติวกันเพื่อจะไปรับงานอีกแบบหนึ่งอย่างเงี้ย นะครับ เพิ่มคอร์สพิเศษเรียนรู้ โมเดลใหม่ๆในการทำอย่างเงี้ย จะทำให้เราเข้าใจเร็วยิ่งขึ้น อะไรที่เราไม่มี ท่านก็สามารถที่จะ ประกาศหาผู้รู้ในโลกนี้ผู้รู้มีอยู่ทั่วโลก ใกล้ผู้รู้นั้น จ่ายงานแพงๆจ่ายให้แพงๆซื้อองค์ความรู้เขาก็ได้ หรือเชิญเขามาร่วม ทีมเลยก็ได้เป็นทีมเลย นะอย่างเงี้ย นะคงเข้าใจความหมายแล้วนะ ก็หมายว่าเราจ่ายให้เปย์เต็มที่ แต่ว่าเอาองค์ความรู้มา เราจะได้ไป ฝึก skill คนไทยคนไทยก็จะได้เป็นเร็วขึ้น ไอ้เรื่องเนี้ยเราต้องฝึก skill คนไทยอย่างมากๆเลยนะครับ เพราะเราต้องสร้างเมืองกันเราต้องไปสร้างเมืองนอกอีกอะ พอคนไทยเชี่ยวชาญชำนาญก็ไปสร้างเมืองนอกอะท่านก็ไปลงทุนเหมือนกันท่านก็ ไปลงทุนประเทศต่างๆที่เป็นชาติสมาชิกเรา นะ ก็รับเหมาเพราะประเทศอื่นก็ต้องสร้างเหมือนกัน นะ สมมติประเทศละ10เมืองเงี้ย โอ้มี50ประเทศ50เมืองให้500เมืองรออยู่ โอ้สนุกเลยนั่นคือประเทศไทยจะกลายเป็นประเทศอะไรรู้ไหม ส่งออกการสร้างเมือง แล้วก็วางผังเมืองเป็นระบบจราจรไหลนิรันดร์ผมได้ออกแบบให้เรียบร้อยแล้วจริงๆแล้วผมออกแบบระบบจราจรไหลนิรันดร์ในกทมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ นะออกแบบมาเป็น10-20 ปีแล้ว นะครับ แต่ไม่มีใครสนใจอ่ะ ก็เห็นเป็นคนธรรมดาก็ไม่สนใจอ่ะไม่มีอะไรที่ ไม่สนใจไป แล้วผมก็ไม่ได้สนใจที่จะไปเสนอผู้พรรคการเมืองเพราะ จริงๆความองค์ความรู้ผมนะ ไปกันล่อนนะไปตะล่อม กันล่อนด้วยตะล่อมด้วย นะ เป็นพรรคการเมืองก็ได้เป็นสสก็ได้นะครับ แต่ด้วยความที่มันไปรู้หลักวิชาที่ถูกเนี่ยมันกลายเป็นว่า มันรับไม่ได้อะมันไปคือรู้ว่าไปเขาก็ไม่เอาหรือถ้าไปเราก็กลายเป็น เหมือนทรยศต่อ จิตวิญญาณตัวเองอ่ะ มันก็เลยไม่ไปเป็นสสของพรรคการเมือง พวกผมเสนออะไรได้เยอะแยะมากมายนะครับผมมีองค์ความรู้ นะครับ เอาเป็นว่าจราจรนี่ผมจะทำให้ดูนะ มันหายไปเลยมันง่ายๆมันไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับ เพียงแต่วิธีคิดเท่านั้นเองอ่ะ คิดไม่เป็นมันก็ วนอยู่นั่นแหละหาทางออกไม่เจอนะครับ ถ้าคิดเป็นก็ พบเจอทางออกได้ง่าย ผมให้ concept ง่ายๆเอางี้จราจรให้ concept ง่ายๆเลยนะ คือฟัง concept เนี่ย ฟัง concept ไปก่อนท่านอาจจะเถียงใน concept ก็ได้ แต่ว่าฟังไปก่อนแล้วไป ดูรายละเอียดอีกทีแล้วจึงจะเข้าใจนะครับอะไรที่เป็นไปไม่ได้เนี่ยถ้าเทคนิคเป็นได้หมดเลย จำไว้นะอะไรที่เป็นไปไม่ได้แต่ถ้าคุณไปเจอเทคนิคอ่ะ มีเทคนิคในการทำมันเป็นไปได้หมดเลยจำไว้อันเนี้ยเหมือนกัน ไอ้จราจรกทมนี่หายขาดเลย นะออกแบบไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ถ้ามีคลิปวันไหนค้นหาเจอคลิปเจอจะเอามาโชว์ให้ดูนะครับมันเป็นคลิปทำไม่นานแล้ว คือเรื่องจราจรเนี่ย ไอ้สิ่งที่คนไทยแก้ผิด มองไม่ออกก็คือว่า คนไทยมัน หรือนักการเมืองมันคิดจะแก้จะสร้างอย่างเดียวไงคิดจะสร้างอย่างเดียว ซึ่งผมบอกว่าผิดอันนี้ผิดไงคิดแค่เริ่มต้นผิดแล้วคุณจะสร้างโน่นสร้างนี่ <laughs> เอาผิดแล้ว นะ จราจร คุณต้องทำสองภาค จำไว้นะฮะสองภาคไม่มีใครมาบอก ฝรั่งก็ไม่มีตำราฝรั่งก็ไม่มี คุณทำสองภาคคือ หนึ่งสิ่งก่อสร้างกับจิตกับวิถีชีวิตของประชาชนนะที่อยู่ในเมืองนะ คือเปลี่ยนกันทั้งคู่เลยสร้างใหม่กันทั้งคู่ วิถีชีวิตประชาชนก็ต้องปรับเปลี่ยนไปด้วยเพราะจราจรกับวิถีชีวิตมันแยกจากกันไม่ได้ มันแยกจากกันไม่ได้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน แล้วคุณไปจับแยกมันทำไม แล้วคุณไปบล็อกมันไว้ทำไมว่ามันไม่เกี่ยวกันไปกระทบวิถีชีวิตคนไม่ได้นะ มันจะบ้าเหรอ <laughs> มันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันมันแยกจากกันไม่ได้ถ้าคุณจะแก้จราจรคุณก็แก้วิถีชีวิตคนไปด้วย มันต้องปรับไปทั้งคู่นี่ไอ้ตรงนี้แหละ ไม่มีในตำราฝรั่ง ไม่มีนะ แล้วผมก็บอกไปเลยเนี่ยต้องทำสองภาคภาควิถีชีวิตกับสิ่งก่อสร้างอย่างเท่าเทียมกันเนี่ย นะอย่างเท่าเทียมกันเนี่ยคุณจึงจะแก้ปัญหาจราจรได้ นะครับ เพราะประชาชนจะร่วมแก้ด้วยไงร่วมแก้ด้วยได้เงินด้วยแต่ที่คุณเงินไปจ่ายค่าหินปูน คุณจ่ายให้คนก็ได้วิถีชีวิตคนเขาก็ได้เงินตังไปด้วย ประชาชนก็จะร่วมแสดงระบบจราจรใหม่เข้าเดินทางด้วยวันนี้ อย่างนี้อย่างนี้ เดินทางด้วยวิถีแบบนี้อย่างนี้อย่างเงี้ย ซึ่งผมมี3กำลังจิตเรียกว่า3กำลังจิตเดินทางด้วย3วิถีชีวิต นะเป็นอย่างเงี้ยเมื่อเขาร่วมประชาชนเขาร่วมด้วยอย่างเงี้ย พฤติกรรมประชาชนเปลี่ยนจราจรมันก็เปลี่ยนได้ง่าย มันง่ายจะตายไปถ้าพฤติกรรมคนมันเปลี่ยนมันโอ้โหก็เหมือนกับมีชัยไปครึ่งหนึ่งแล้วอ่ะ นั่นแหละ คุณต้องกำหนดเลยนะ การจะแก้ปัญหาจราจรหายขาดคุณต้องมีแก้ในสองภาควิถีชีวิตคนกับสิ่งก่อสร้าง เมื่อตกลงกันอย่างนี้แล้วว่าวิถีชีวิตคนต้องเปลี่ยนนะคุณต้องปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตใหม่เดินทางใหม่เข้างานเวลาใหม่ การทำงานของราชการก็ต้องเป็น3รอบไม่ใช่เช้าเย็นอย่างนี้อย่างเงี้ย การทำงานก็จะกลายเป็นรอบเช้ารอบบ่ายรอบค่ำแต่ละรอบทำงานแค่6ชั่วโมง การทำงานไม่ใช่8เลิกบ้าน8 8 8 8ของอเมริกา ที่ผู้หญิง ต่อสู้มานะเป็นที่นี้เปลี่ยนเป็น6 6 6 6 6 4ครั้งก็24ชั่วโมง เรา เข้างาน3รอบก็คือ6 6 6 3รอบเนี่ยนะ พนักงานเข้างาน3รอบมันก็กระจายกันตัวกัน นะครับ กระจายตัวกัน งานมันกระจายตัว นะฮะ ความหมายนั้นจราจรก็น้อยลง คนทำงานก็ไม่ต้อง8 ชั่วโมงคุณจะทำอะไร8 ชั่วโมงคุณทำแค่6 ชั่วโมง ในระบบผมทำงานวันละ6 ชั่วโมง นะครับ โดยเอาเกณฑ์8 ชั่วโมงเหมือนเดิมอะนะ ไอ้8 ชั่วโมงนี้ก็คือ ทำงาน6 ชั่วโมงเลยอีก2 ชั่วโมง ที่นี่เอามา พัฒนาประชาชนมันอยู่ในภาคบังคับเหมือนกันนะตามกฎหมายแล้วคุณทำงาน8 ชั่วโมง นะ8 ชั่วโมงอีก ที่นี่ให้ทำ6 ชั่วโมงอีก2 ชั่วโมงก็ยังอยู่ในภาคบังคับคุณก็แต่ภาคบังคับที่บังคับก็คือว่า ประชาชนต้องมาฝึก skill ตัวเองว่าคุณชอบอะไรอยากจะทำอะไรอยากพัฒนาอะไรเรียนรู้อะไรจะสร้างอะไรอยากทำอะไร ชอบอะไร คุณชอบอะไรกีฬาอะไรคุณมีกิจกรรมอะไรอยากทำคุณมาฝึก skill ที่นี่หมด ที่นี่มีผู้เชี่ยวชาญที่จะฝึกให้ ท่านก็จะได้ฝึก skill เรียน2 ชั่วโมงทุกวันวันละ2 ชั่วโมง นะไม่ใช่เรียนซ้ำกันนะ เรียน2 ชั่วโมงนี้เรื่องจิตวิญญาณเรียน2 ชั่วโมงเรื่อง อาชีพของคุณเรียน2 ชั่วโมงเรื่องการเกษตรเรียน2 ชั่วโมงเรื่อง ภูมิศาสตร์โลก คือมันเขาจะมีองค์ความรู้อ่ะประชาชนทุกคนต้องเรียนวันละ2 ชั่วโมง นะเพราะว่ามันเป็นเวลาทำงานไงแล้วเราก็เอามาทำแค่6 ชั่วโมงมันก็เลยทำให้การทำงานแบ่งเป็น6 6 3 รอบก็เลยการทำงานเข้า3 รอบเมื่อการทำงานเข้า3 รอบ ระบบจราจรมันจะเริ่มโฟไหลทีนี้แต่ละรอบเวลาเข้างานเนี่ย ที่นี่กำหนดให้สร้าง ถนนเป็นทางไหลนิรันดร์เมื่อเป็นทางไหลนิรันดร์นะคือไม่มีไฟแดงยกเลิกไฟแดงหมด ทุกแดงทุกแยกไหลหมดไหลโฟลหมดผมออกแบบให้เรียบร้อยหมดแล้ว นะก็คือไอ้เงินแทนที่จะไปทำรถไฟฟ้า1 สายรถไฟฟ้านะ1 สายซึ่งใช้เงินโอ้4-5 หมื่นล้านบางสายก็แสนล้าน นะครับแล้วใช้เวลากัน4 ปี จึงจะเสร็จ ต้องทรมานรถที่ติดกัน4 ปีจึงเสร็จแล้วก็แก้ปัญหาจราจรไม่ได้ เนี่ย ให้แก้ปัญหาจราจรรถไฟฟ้าไม่ใช่ทางออกนะครับเป็นทางโง่ๆเป็นทางที่มักง่ายเห็นเขาทำก็จะเอามั่ง เห็นจำนวนคนเดินเท่านี้ต้องมีสถานีเท่านั้นนะตั้งเป็นเกณฑ์ขึ้นมานะฮะ ต้องบอกด้วยว่าไปก๊อปปี้ฝรั่งหมด ผมไม่ก๊อปปี้ฮะผมกำหนดเลย ว่ารถไฟของคุณไม่ต้องไปสร้างหรอกคุณเอาหินเหล็กหินปูนมาทำสี่แยกไหลนิรันดร์นะ ถนนก็ flow ไหล หรือถ้าคุณจะสร้าง ก็สร้างได้แต่ว่าอย่าเอารถไฟฟ้ามาวิ่งคุณสร้างเป็นถนนลอยฟ้า แล้วประชาชนเนี่ยจะมีรถประจำตัวขึ้นไปวิ่งรถประจำตัวนะฮะหมายว่ามันกว้าง90 เซนอ่ะ มันก็วิ่งไปได้ตั้ง4 เลนบนนั้น เอาไป2 เลนกลับ2 เลนอย่างเงี้ย แล้ววิ่งไปไม่ต้องหยุดทุกสถานีคุณไม่จำเป็นคุณก็วิ่งผ่านไปเลย ไม่ใช่คุณนั่งรถไฟแล้วก็โอ้โหหยุดทุกสถานี สมมติคุณจะมาใช้บริการรถไฟฟ้าคุณต้องหยุดรถไว้เรื่องเดินนะครับมา เดินมาเดินหาสถานีใช่ไหม เดินมีแต่เดินกับเดินแล้วก็ยืนรอรถไฟฟ้ากว่าจะมาแล้วรถไฟฟ้าวิ่งแล้วก็วิ่งอยู่ทุกสถานีลงแล้วก็ต้องเดินอีกก็อย่างนี้ทุเรศ ผมมีรถยนต์ประจำตัว รถยนต์ประจำตัวมีขนาดกว้าง90เซน มีทั้งยาวแบบ1เมตร แบบยืนขับก็มี1เมตร2เมตร3เมตรก็มีแล้วแต่ไปเลือก เป็นรถประจำตัวแล้วทำให้1เลนวิ่งได้2เลน แล้วไปเจอแยกอะไรนิรันดร์มันยิ่งโฟลว์แล้วเขาทำงานวันละ3รอบโอ้ เรายิ่งโฟลว์ใหญ่เลยแล้วก็ เวลาเข้างานเหลื่อมกันอีก คุณไม่ต้องทำงานเป๊ะๆคุณเหลื่อมกันนะภายใน2ชั่วโมงเนี้ยไอ้คนนี้เข้าชั่วโมงแรกไอ้นี่เข้าชั่วโมงหลัง นะไอ้คนนี้เวลาออกงานก็ออกอีก ชั่วโมงหนึ่งเหลื่อมกันมันจะไม่เจอไม่ชนกัน นะ มันจะไม่เจอแล้วก็ไม่มาปะทะกันไม่มาสะสมกันไอ้ที่เรามันติดทุกวันนี้ก็เพราะมันมีไฟแดงมันล็อกเอาไว้ไงมันล็อกไว้ล็อกเต็มหมดเลย รถจะไปถึงจุดหมายปลายทางเร็วก็ไปไม่ได้มันถูกล็อกเอาไว้ในตลอดทาง นะแล้วรถใหม่ก็ออกมาก็เต็มอีกอัดกันเต็มมันก็ติดสิครับ แทนที่คุณให้มันไหลโฟลว์ เนี่ยทำผิดกันหมดเพราะไม่เข้าใจ นี่ผมฉายตัวอย่างให้ดูง่ายๆ ไอ้ทางไหลนิรันดร์ รายละเอียดไปดูกันอีกทีนึงแต่ตอนนี้ ฟังแนวคอนเซ็ปต์ไปก่อนท่านอาจจะคิดว่า ไม่ใช่ก็ได้อาจจะ คิดต่อต้านแอนตี้อะไรอย่างเงี้ย นะ ก็อันนั้นคือเรื่องของ วิสัยทัศน์การจราจร พอดี พูดไปมันก็เลยยาวเลย ผมกำลังจะมาพูดถึงเรื่องของ การ ที่ประชาชนมีเงิน12ล้านบาทแล้วไปลงทุนอะไรก็ได้บอกไปแล้วว่า อย่างเช่นการก่อสร้าง นะ การก่อสร้างประชาชนก็มาเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างได้สร้างเมือง20เมืองเนี้ยนั่นคือเงิน ล้านที่5ซึ่งเป็นเมื่อเป็นบริษัทรับเหมาก่อสร้างท่านก็โหต้องก่อสร้างไปถึง10-20 ปีแล้วมั้งกว่ามันจะหมด นะสร้างเมืองอ่ะนะ ไอ้เมืองใหม่สร้างก็สร้างไปไอ้ใครที่อยู่ไม่ยอมย้ายออกมาอยู่เมืองเก่า นะอยู่เมืองเก่าท่านก็ จะอยู่เมืองเก่าท่านก็ ปรับปรุงบ้านเมืองอ่ะปรับปรุงบ้านเก่า อาจจะรื้อบ้านเก่าเลยก็ได้แล้วขึ้นใหม่ก็ได้ อย่างเงี้ยนะฮะ ก็ได้ ทีนี้การจะดีไซน์ออกแบบอะไรจะมีหน่วยงานเข้าไป อนุมัติ คือมาอนุมัติว่าบ้านนี้ควรจะสร้างแบบไหนอย่างไรเพราะว่า บ้านแต่ละเขตเนี่ยมันจะมีพื้นที่ เป็นเขตเพราะว่ามันจะมีสี่สไตล์มันก็แบ่งกันไปแบบย้อนยุคมั่งเป็นแบบไฮเทค เป็นแบบตามภูมิศาสตร์ตามอะไรมันเพราะนั้นจะอยู่ในการดูแลของ ตำบลนั้น หรือเทศบาลนั้นนะดูแลเทศบัญญัติ ดูแลนะครับ อย่างเงี้ยมัน คือการก่อสร้าง บ้าน นะครับ นี่คือเงินที่จะมาลงทุนทีนี้ ท่านก็เริ่มเห็นแล้วว่า เงิน12ล้านบาทเนี่ยโอ้โหมีเงิน ลงทุนทั้งภายในประเทศและต่างประเทศ แบบนี้ เงินมันก็เพิ่มพูนอะนะ เงินก็จะเพิ่มพูน เพราะที่นี่ ให้มันเพิ่มพูนไม่ให้มันลดมีรายได้เพื่อที่ไปจ่าย ให้เงิน12ล้านที่ซื้อทองมา 10% นะครับ มีสุนัขตัวหนึ่งมันเดินตาม <laughs> เรียกขาว เงิน12ล้าน ล้านที่4ล้านที่5เป็นเงินสำหรับ ล้านที่4 5เป็นเงินที่จะ make money คืนกลับไง make money คืนกลับ นะฮะ ก็ มันก็ควรจะเป็นเช่นนั้นเพราะจะต้องมีเงินคืนกลับไป ตลอดระยะเวลา เพราะนั้น เมื่อรับเหมาก่อสร้างก็จะมีรายได้ของท่านถ้าท่านไม่ทำรับเหมาก่อสร้างเป็นอุตสาหกรรมอย่างอื่น ก็ได้ก็จะมีรายได้ไปอุตสาหกรรมอะไรไปว่าไป นะอุตสาหกรรมขนส่งก็ได้อุตสาหกรรม เยอะแยะมากมายนะ ผมก็ ขี้เกียจเจรไนท่านก็ ไปเลือกกันเองแล้วกันว่าจะ ลงทุนอะไรมันก็จะมีให้เลือกนะท่านก็ไปร่วมลงทุน นะครับ ติ๊กติ๊กติ๊กมีให้ติ๊กติ๊กร่วมลงทุน เอาละผมพูดแค่นี้น่าจะพอแล้วเพราะว่า ผมขอตัวไปเข้างานนะ ยังเป็นคนแรงงานอยู่ ผมได้อธิบาย เม็ดเงินอธิบายการลงทุน นะครับในคลิปนี้ให้เห็นภาพว่ามีเงิน ไม่เสื่อมค่าที่นี่ออกแบบไม่ให้เงินมันเสื่อมค่าไม่ให้ด้อยค่า ทุกคนลงทุนเป็นนักลงทุน แต่ไม่เอา 1% ผูกขาดเพราะเป็นลักษณะของทุนนิยม แต่เราจะเป็นลักษณะของพอเพียงจิซึมก็คือ คุณไม่ต้องได้กำไรเยอะๆ 1% ผูกขาดอย่างทุนนิยมที่มันทำอ่ะ แต่เราจะเฉลี่ยกันนะครับ เฉลี่ยให้ได้ ใกล้เคียงกันนะครับเฉลี่ย แล้วมันก็จะอยู่กันอย่างเป็นมือเป็นเพื่อนเป็นมิตรกัลยาณมิตรอ่ะ เพราะนั้นระบบของผมเป็นระบบ ที่สร้างระบบการค้ากัลยาณมิตรก็อย่างนี้แหละ ไม่ได้เอากำไรอย่างไอ้พวกทุนผูกขาดมันมุ่งเอากำไร แต่ที่นี่ มุ่งเอากำไร ไม่มาก แบ่งกำไรกันแทนที่จะ100เอาไปคนเดียวเงี้ย ก็แชร์กันแบ่งกันเพื่อเป็นกัลยาณมิตรนั่นเองตามหลักของ พุทธศาสนาที่สร้างเศรษฐี นะสร้างทรัพย์ให้กับเราไม่ให้มันด้อยค่า วิธีไม่ให้ด้อยค่าก็ต้องใช้สูตรของ สูตรเศรษฐีพระพุทธเจ้าที่ให้มาแล้วก็เอามาใช้เป็น ระบบ การค้าของเราอย่างเงี้ยแล้วก็สร้างชาติกลุ่มชาติสมาชิกขึ้นมาเพื่อให้ประชาชนในประเทศนั้น เขาก็มีความมั่งคั่งยั่งยืนถาวร ไปด้วยเช่นกันจึงจะเป็นเพื่อนกัลยาณมิตร และนี่คือการไล่ล่าหาเพื่อนกัลยาณมิตรของประเทศไทย ไม่ใช่ประเทศไทยเป็นผู้ไล่ล่าเมืองขึ้นเหมือนอย่างฝรั่งที่ทำ ฝรั่งนั้นมัน มีนิสัยคือ ชนะก็ชนะไปเลย <laughs> ไอ้คนแพ้ก็แพ้อะไรเงี้ย แต่ใช้กับคนตะวันออก อย่างพวกเราเนี่ยมันคนละแบบกับฝรั่ง ของพวกเรามันอยู่กันอย่างฉันมิตรอะลอมชอมกัน นะ มันเลยแตกต่างกันนะมันเป็นแค่นั้นเพราะฉะนั้น มันก็ควรที่จะมีระบบการค้าแบบนี้เกิดขึ้นเสียที ในโลกใบนี้ <laughs> ผมก็หวังว่าประเทศอื่นเขาคงจะตอบรับนะประเทศอื่นคงจะตอบรับเพราะมันเป็นเรื่องของ โลกยุคใหม่ที่ต้องอิงแอบใช้ แนวทางของ ตะวันออกก็คือแนวทางพุทธนั่นเองซึ่งโลกยังไม่เคยได้ใช้ ก็ควรจะลองใช้ดูสิก็ควรจะลองใช้ดูนะครับ ก็ควรจะลองใช้นะ ยุโรปก็ควรจะลองใช้บ้างนะครับเป็นแบบนี้ครับ แอฟริกาผมว่าต้องใช้อย่างแน่นอนเพราะว่าเขา ตกต่ำกันเยอะเราก็ไปอัพเข้าขึ้นทั้งหมด นะครับแบบนี้ ส่วนเอเชียด้วยกันก็ยกกันขึ้นหมดอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นการอยู่ของมนุษย์ที่อยู่อย่าง สันติ นะ ส่วนแรงงานไม่มีนั่นก็เป็นเรื่องที่ผมก็กำหนดแล้วว่าทุกคนก็ เป็นแรงงานไปด้วยนะครับ แบ่งกันวันนี้เป็นแรงงาน พรุ่งนี้ก็เป็นนายจ้าง แบ่งกันเป็นแรงงานเป็นนายจ้างเพราะว่าเราจะไม่มีแรงงานอย่างเขมรเนี่ยอย่างชาวต่างชาติที่เขาเนี่ยนั่ง นะที่พูดเมื่อกี้ <laughs> เราก็รู้แล้วเป็นชาวต่างชาติ นะครับ เราก็จะต้องไป แบ่งเวลากันอย่างเงี้ย มาเป็นแรงงานกันโดยไม่มีการเขินอายไม่มีการดูถูกดูแคลนกัน ถือเป็นภารกิจ ของชาติเลยเป็นภารกิจระดับชาติเพราะว่า มันไม่มีแรงงานเราก็ต้องทำเองครับต้องมาเป็นเอง ยืดอกตรงๆเลยโอ้ยทำเพื่อชาติทำเพื่อแผ่นดินทำเพื่อยุคสมัยทำเพื่อลูกหลาน เราเป็นแรงงานก็แค่3 วัน ไม่เห็นมันเสียหายอะไรมันเสียเกียรติตรงไหนฮะ ผมไม่เห็นมันจะเสียเกียรติเลยมันเป็นสิ่งที่น่าภูมิอกภูมิใจด้วยซ้ำไปที่คุณรู้สึกรับผิดชอบ รู้สึกรับผิดชอบประเทศของตัวเองอะนะ รับผิดชอบแบบนี้นะครับมันจึงจะมีเกียรติต้องให้เกียรตินะ นั้นอย่าไปดูแคลนว่าเราต้องเป็นแรงงาน3 วันอย่างเงี้ยนะอย่าไปคิดอย่างนั้นนะต้องคิดใหม่เลิกใหม่ดังนั้นที่นี่ให้เงินค่าแปรพักท่าน12 ล้านบาททุกคน action ด่วน ปฏิบัติ ด่วน ลงทุนด่วนนะฮะ อย่าลังเลสงสัย รีบเป็นโสดาบันธรรมาธิปไตยกันทุกท่าน ที่นี่ยินดีต้อนรับทุกท่านครับผมแอดธรรมาธิปไตย คนแรงงานที่ผันตัวเองมาเป็นนักปฏิวัติ แล้วมาสวมบทบาทเป็นพระเจ้าตาก2/1ท่านใดอยากเป็นพระเจ้าตาก2/2 3 4 5 6 7 8 9 10ก็สมัครเข้ามา จะได้เป็นรัฐบาลเฉพาะกาลซึ่งมีอำนาจสามดุลถ้าท่านอยากให้ประเทศมันแก้ปัญหาแบบนั้นแบบนี้ทำอย่างนั้นทำงี้ ท่านต้องมาเป็นรัฐบาลเฉพาะกาลและมีอำนาจสามดุลจึงสั่งได้เพราะมันเป็นอำนาจของรัฐาธิปัตย์สั่งแล้วทุกอย่างไม่มีใครมาหยุดได้ เป็นไปตามที่ท่านปรารถนาเลยขอเชิญที่นี่ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ สวัสดีครับ